วันหยุดยาวสัปดาห์ที่สองของเดือนธันวาคมดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ก็ยังคงเป็นหมุดหมายของนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาตินะคะโดยเฉพาะการแข่งวิ่งเทรลดอยอินทนนท์นะคะที่มีนักวิ่งชาวไทยและต่างชาติมาร่วมมากกว่า สองพันห้าร้อย คนค่ะ วันที่สามของการวิ่งแข่งแข่งวิ่งเทรลดอยอินทนนท์สนาม Thailand by ยู ที เอ็ม บี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะโปรแกรมการแข่งขันที่ได้รับการกล่าวขานว่าโหดที่สุดของสนามนี้ก็คือประเภทอินทนนท์หกค่ะระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลเมตร ผู้เข้าแข่งขันนั้นต้องวิ่งภายในเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะผ่านภูมิประเทศที่มีความสูงต่ำและลาดชันตั้งแต่ระดับ สี่ร้อย เมตรไปจนถึงกว่า สองพันหนึ่งร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล เส้นทางนี้ก็ผ่านป่าประเภทต่างๆพื้นที่เกษตรกรรมชุมชนชาติพันธุ์ที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ในพื้นที่ด้วยนะคะ สนามวิ่งเทรลอินทนนท์นี่เป็นหนึ่งในสามของสนามในเอเชียที่เป็นหนึ่งในสิบหกสนามของโลกค่ะ สนามนี้มีผู้เข้าร่วมแข่งขันกว่า สองพันห้าร้อย คนนักวิ่งชาวต่างชาตินั้นมากกว่า สามร้อย คน นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็เปิดเผยว่ารู้สึกพอใจกับการจัดงานนี้นะคะคาดว่าจะช่วยเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยมากกว่า สองร้อย ล้านบาท ส่วนนักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปสัมผัสธรรมชาติและความหนาวเย็นของอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ในช่วงหยุดยาวก็ยังคึกคักเช่นกันค่ะเช้าวันนี้อากาศปิดไม่สามารถมองเห็นทะเลหมอกได้ แต่ว่าก่อนการระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงเดือนธันวาคมที่นี่เคยมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมาเยือนเกือบ สองแสนสี่หมื่น คนนะคะและปีที่แล้วนั้นลดลงไปเหลือแค่แสนคนทีเดียว นายพันลบแซ่จิวประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ให้ข้อมูลว่าช่วงวันหยุดยาวนะคะตั้งแต่สัปดาห์ก่อนวันที่สี่ธันวาคมที่ผ่านมามาจนต่อเนื่องถึงสัปดาห์นี้นะคะเชียงใหม่จำนวนนักท่องเที่ยวนั้นมากขึ้นค่ะรถเช่ารายย่อยรายใหญ่นั้นถูกจองเต็มทั้งหมดรวมทั้งโรงแรมในเขตเมืองที่ถูกจองเกือบเต็มนะคะอย่างน้อยๆหนึ่งคืนก่อนที่นักท่องเที่ยวนั้นจะเดินทางออกไปอำเภอรอบนอกรวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงอย่างแม่ฮ่องสอนหรือเชียงรายค่ะ